โอเคครับ เพื่อนๆครับ วันนี้ก็ มาเจอกันอีกรอบหนึ่งนะ อีกคลิปอีก EP หนึ่ง ก็ นำพระ เกจิสายใต้นะครับทาง หาดใหญ่นะฮะเป็นผมเขาเรียกว่าทั่วๆไปเนี่ยชาวบ้านก็จะเรียกหลวงพ่ออินนะหลวงพ่ออิน คือพระครูอุดมสาธุกิจนะครับ อยู่ที่วัดท่านางหอมนะตำบล ถ้าคนหาดใหญ่หรือว่าคนสงขลานี่น่าจะรู้จักดี นะครับตำบลน้ำน้อยอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ท่าน นะครับหลวงพ่อท่านเป็นพระวาจาสิทธิ์นะ หลวงพ่อท่านพ่ออินเนี่ยไปดูประวัตินะครับ คือเหรียญ ก็สร้างไม่นานก็อยู่ในปี 2500 ประมาณ 2528 รุ่นแรกของท่านนะครับ ดูดีๆนะรุ่นนี้มันมีความคล้ายคลึงกับนะอายุ 86 กับ 90 กว่าอย่างเงี้ย ใช่ไหม นะครับคล้ายคลึงกันยันเนี่ยนะลักษณะของยันเนี่ยก็จะเป็นเหมือนเดี๋ยวดูเหรียญนะ ฟังคร่าวๆไปก่อนจะเป็นยันแต่เขาเรียกว่ายันเกาะเพชรอะ คำว่าวิชายันเกาะเพชรเนี่ยนะเพื่อนๆต้องคิดถึงใคร เกจิดังๆก็คือหลวงพ่อปานวัดบางนมโพนะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำพวกนี้วิชาพวกนี้นี่ก็ นะครับถ้าเป็น ที่มียันเกาะเพชรเนี่ยนะที่เด่นนะผมจำได้ก็จะมีหลวงพ่อ อะไรอ่ะหลวงพ่อที่อยู่วัด หลวงบนน่ะนะ ที่เป็นผู้เดี๋ยวนี้ดังอยู่ท่านก็ดังนะอาจารย์สมนึก วิธีการ นะเขาเรียกว่าจะมีทุกปีหรือจะมีไม่รู้ว่างานเนี่ยงานเป่าเขาเรียกว่าทำไอ้เป่า คาถาทำพิธีลงยันเกาะเพชรอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ที่แน่ๆนะเพื่อนๆยันเกราะเพชรนี่ก็เป็นยันที่ นะครับที่หลายๆพระอาจารย์เนี่ยก็มีเอาไปลงไว้นะ แต่ที่เห็นเด่นชัดเนี่ยก็คือมีเหรียญของหลวงพ่ออินนี่แหละ ส่วนหลวงพ่อปานเนี่ยท่านก็เรียนวิชายันแต่ท่านเป่าเป็นคาถาเป็นอะไรแล้วก็นะครับ ลบเป็นผงอ่ะนะเป็นผงแล้วก็มาอุดในพระเครื่องท่านอ่ะ เขาเรียกว่าพระพิมพ์ต่างๆที่เป็นเนื้อดินน่ะ ที่อุดผงนะเขาเรียกว่ามีอุดผงยันเกราะเพชรด้วยนะหลวงปู่ หรือวิธีคือมีการทำพิธีปลุกเสกยันเกราะเพชรเข้าไปด้วยว่างั้นเถอะเอาอย่างเงี้ย ซึ่งคำว่ายันเกราะเพชรเนี่ยนะ เพื่อนๆต้องเข้าใจว่าเนี่ยคือการป้องกันแบบ สารเพศคือป้องกันเพศภัยทั้งหลายอะนะแคล้วคลาดอันตรายแน่นอน 100% เลยนะเรื่องแคล้วคลาดนะ นะครับแคล้วคลาดปลอดภัยเดินทางขับรถลงเรือเนี่ยไม่ต้องห่วงเลย ซึ่งเหมือนกันครับที่เล่ามาเนี่ยก็เพื่อจะบอกว่า เหรียญของหลวงพ่ออินเนี่ยนะ คนขับสิบล้อหรือคนใช้ถนนหนทางเนี่ยนะ เดินเหนือเขาเรียกว่าล่องเหนือลงใต้เนี่ยนะ ขึ้นเหนือลงใต้เนี่ย กล่าวขานกันมากนักแล้วก็พยายามเสาะหากันนะครับ นะเขาเรียกว่าขวัญใจสิบล้อ นะที่ได้ยินมานะที่มีคนเล่ากันมาว่าขวัญใจสิบล้อ พระมีประสบการณ์ด้วยนะครับแล้วหลวงพ่อท่านทุกวัน นะร่างกายท่านไม่เน่าไม่เปื่อย แล้วก็เป็นพระที่วาจาสิทธิ์ด้วยพูดอะไรลงไปเนี่ยใครก็ นะครับได้รับผล นะครับ ฉะนั้นแล้วนะเพื่อนๆนะมีโอกาสนี่รุ่นแรกนะ รุ่นแรก มีเหรียญใหญ่กับเหรียญเล็กท่านทำแบบ เอาละนะผู้ใหญ่เหรียญใหญ่ก็ให้ผู้ชายเหรียญเล็กก็ให้ผู้หญิง คุณเข้าใจไหม ผมมีเหรียญรุ่นท่านเนี่ยหลายเหรียญอยู่เป็นสิบสิบอะ แต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้หยิบลงมาผมมีอยู่ที่อยู่ข้างล่างเนี่ย นะที่จะมาทำคลิปหยิบมาเหรียญเดียวแต่ถามจริงว่ามีเหรียญหลายเยอะนะ ถ้าใครสนใจรุ่นนี้ก็ทักเข้ามาได้นะครับผมมีเยอะอยากจะแบ่งปันเพราะว่ามีเยอะมีทั้งเหรียญเล็กเหรียญใหญ่ มีหลายสิบเป็นสิบเหรียญ นะครับ ของดีอยากแบ่งเอาอย่างเงี้ยของดีอยากแบ่ง นะครับแต่ว่า เฉพาะคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะ และสนใจนะครับเห็นนะอยากได้จริงๆแต่ถ้าไม่อยากได้ก็ไม่เป็นไร นะครับก็ไม่ต้อง ทักเข้ามาขอเช่า นะครับ โอเคเพื่อนๆมาดูกันนะ วิธีเหรียญท่านเนี่ยนะ คือแปลกอยู่ตอนแรกก็ดูแบบ แต่เหรียญท่านแบบเหมือนแบบมันปั๊มตื้นๆน่ะแต่พอดูเข้าไปก็มันก็ยัง เน้นในเรื่องของนะ เขาเรียกอะไร เอกลักษณ์ของการปั๊มอยู่นะครับก็คือความคมถูกไหมถึงจะตื้นนะดูดิ ดูเหมือนตื้นแต่ว่าคมนะฮะลูกตาเป็นเม็ดๆนะครับ นะ ตาก็เป็นเม็ดๆมีเปลือกตามีโหนกแก้มมีฮะมีทุกอย่างหมดคือเนี่ยคือ ถึงจะปีพิมพ์ปั๊มเหมือนตื้นแต่ด้วยความที่เป็น นะครับเป็นผ้าปั๊มเนี่ยคือตัวหนังสือหรือตัวอะไรเนี่ยจีวรทุกอย่างเนี่ยมันต้องเด่นชัดอย่างเงี้ย ความเรียบร้อยของงานเห็นไหมขอบ พวกนี้นะครับ นี่คือหลักสังเกตเบื้องต้นเพื่อนๆดูเหรียญเนี่ยก็ถือเหมือนกันดูด้วย ด้วยหลักการพิจารณาทุกหลวงพ่อเหมือนกันนะครับเห็นไหมเราก็ดูความคม นะดูลูกตาท่านเห็นไหมครับ คืออย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเป็นการรู้เบื้องเรียนเบื้องต้นไงไม่ต้องไปถึงขนาดว่าจะต้องอย่างงู้นอย่างนี้นะครับเราดูกันเห็นไหม ลักษณะปียี่ขึ้นปี2กว่าเห็นไหมครับ ขึ้นปี2กว่าหรือปีเห็นไหมการตัดก็จะเห็นไหมครับ ร่องอะเริ่มมีร่องจากปี30ละ ลักษณะมันก็จะไม่เหมือนพวกปี1ปี1กว่า ปี2ต้นๆอะไรอย่างเงี้ยถ้าขึ้นอย่างเงี้ย นะแต่ว่าก็ยังมีรอยฉีกขาดอย่างนี้อยู่ นะครับเนี่ยคือหลักเบื้องต้นดูความเรียบร้อยของงานนะดูหูเจาะดูไหมฮะดูอย่างเงี้ยดูความปริ้นของเหรียญเห็นไหม ปริ้น นะการเจาะ ถูกไหมครับเนี่ยปิ้นเจาะ ฮะ เห็นไหมครับ คือมันจะมีปีอายุของท่านนะมันจะมี86ปีกับ90กว่าปีจำให้ได้นะรุ่นนี้เป็นรุ่นแรกรุ่นนั้นน่าจะรุ่นต่อมาละรุ่นหลังในที่นี้เขาเรียกว่ายานเกราะเพชรอย่างเงี้ย นี่เอกลักษณ์นะครับเอกลักษณ์ของหลวงพ่อนะมีตัวนี้ด้วย วัดท่านางหอมเห็นไหม ยานเกราะเพชรเห็นไหม ยานเกราะเพชรก็ที่บอกว่า แคล้วคลาดปลอดภัย ขึ้นเหนือลงใต้เนี่ย นะครับ ขับรถขับเรืออย่างเงี้ยเขาเรียกว่าขวัญใจสิบล้อรุ่นพระท่านนะ พวกขนส่งไงพวกสิบล้อเอาไปใช้แล้วแบบโอ้ไม่มีทางแต่เจออุบัติเหตุก็ แคล้วคลาดทุกครั้งอ่ะ นะครับ ก็เลยเป็นชื่อว่ารุ่นขวัญใจสิบล้อ นะ เหรียญรุ่นนี้มีทั้ง เนี่ยอย่างเงี้ยเหรียญใหญ่กับเหรียญเล็ก นะครับแล้วก็มีรุ่นต่อมาอีก แต่อายุจะให้สังเกตตรงที่อายุนะครับสังเกตตรงเนี้ย สังเกตตรงที่อายุ มันมีนี่86ถูกไหม อายุว่าท่านอายุเยอะนะ ถือว่าเป็นเกจิที่อายุเยอะนะ แล้วออกเหรียญเมื่อ2528ออกมาตอนอายุท่าน80กว่าเห็นไหม ท่าน90กว่าก็ยังมีออกรุ่นหนึ่งรุ่นหนึ่ง แสดงว่าท่านก็อายุยืนมากๆเลยเป็นพระที่ แข็งแรงอ่ะ นะครับอายุยืนเป็นถ้าเป็นเกจิก็ ถือว่า นะครับ เป็นพระที่ มีอายุยืนก็เท่ากับว่าท่านก็ วัดปฏิบัติท่านดีอ่ะนะ นะครับเนี่ยดูอย่างเงี้ยครับ เพื่อนดูไม่ได้ยากเลยหัดสังเกตง่ายๆดูง่ายๆนะดูความคมดูอะไรอย่างเงี้ย ดูความเรียบร้อยของงาน นะครับ ถ้าราคายังไม่แพงเพื่อนก็เลยแบบว่าบางทีอาจจะยังไม่มีปลอมมากมายแต่ว่าเป็นรุ่นแรกก็ที่บอกไง ทุกครั้งที่คุยกันนะครับว่ารุ่นแรกให้เก็บก่อนนะ และมีประสบการณ์ด้วยเนี่ยต่อไปเนี่ย แน่นอนแหละเพื่อนต้องมีราคาหรือว่ามันต้องมีมูลค่าเพิ่ม นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ